สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ คลิปนี้ก็วันนี้เป็นวันใส่ของนะครับท่านผู้ชม ก็ เสี่ยแมนจะไปขึ้นตาชั่งครับ ตอนนี้ของผมขึ้นมาแล้วนะครับน่าจะคันนี้ก็ยังไม่ขึ้นนะครับ น่าจะมีคันของผมขึ้นแล้ว กับของเสี่ยคิวของ ป๋าน็อตนะครับน่าจะขึ้นแล้วนะครับฝั่งทางนู้นนะคันนี้นะครับ สีชมพู แล้วก็ตามมนตรีก็ออกไปเมื่อกี้นี่ครับ อาบน้ำอยู่ครับเลยไม่ได้ถ่ายนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาทำงานนะครับท่านผู้ชมก็ จัดแจงนะครับเตรียมรถเตรียมลาตัวเองไว้นะครับ เพื่อ ขึ้นงานนะครับผม ส่วนของผมก็จะ ปูผ้าปูพื้นนะครับปูผ้าปูพื้น ปูผ้าไว้แต่ผมคิว5นู่นหรอกเดี๋ยวค่อยปูก็ได้ครับเดี๋ยวให้เขารู้ที่ขึ้นก่อน นี่ครับเสี่ยแมนครับ ต รถใหม่ครับรถใหม่ เห็นคันหนึ่งเมื่อคืนนี่ดาว150,000ท่านผู้ชม สีสันอย่างงามเลยนะครับ ส่งเดือนละ42,000นะครับไม่แพงนะครับแต่ว่า5 ปีคุณ ส่งระยะยาวเอาครับ เอาเสียแมน อาจารย์ แม่น เอาร้านค้าเพิ่นมาเปิดไปวะ มาไป พี่ออกไปน้ำกันวะ เอาบ่ไปหรอก <laughs> จากน้อยก็ได้ออกไป อีกข้านออกไป <laughs> ออกไปร้านค้านะครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวเสี่ยแมนจะไปชั่งรถนะครับเดี๋ยวเรามารอดู ตามมนตรีถอยเข้าตรงนี้ดีกว่านะครับมาเดี๋ยวรอชมกันช่วงหน้าครับ มาแล้วครับเบอร์19พี่น้องกันครับโอ้ล่างรถมาใหม่เลยตัวนี้ไหมต่อเลยลูกพี่ต่อเลย มาดูต่อหางกันครับ เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมได้ดูตอนมันเข้าเลยนะครับ เอาเขาบอกเขา ท้ายจระบีเนี่ย เป็นไงมนตรีท้าว่างันเนี่ย
เดี๋ยวก็ได้แต่ว่ามันจอด
ท่านได้สั่งไว้
ว่าแล้ว
ผมสั่งแล้วเนี่ย
ไอ้อยู่ สร้างเลยสร้างมาเช่า
สั่งเมื่อวานเนี่ย
เฮ้ยสร้างแล้วมันมาก็จะบ่ให้สร้าง
มันหลายมือแล้ว สร้างรถไม่ได้ทางล้มก็เหลี่ยมมงๆอะ
ฝนตกขึ้น
ฝนตกเดี๋ยว
ตกได้ล่างเลย
ตกอยู่บ่วะ
ตกแล้วผมนอนอยู่นี่บ่
นอนอยู่นี่แหละ
แสดงว่าอยู่นี่บ่ตก
ตกอยู่บางแม่นถามอยู่ว่าฝนตกเดี๋ยวพะนะผมเลยว่าตกนี่แหละ
เขาเจ้าสร้างมือทุกขั้นหรอ
บ่แม่นออกไปว่าหันเนี่ย เห็นเขาจอดอยู่หันบ่หัน
อีคิวไหม
บ่รู้กัน จระบีมูนี่มันออกไว้อะนะ สู่สายไหมมูตาแขวได้
ของพี่เนาะเขาเอง
เนี่ยเอาโอบไปไหนนะ
โอ้ย
ทาแยมครับ ทาแยมแล้วก็จะพับๆแล้วก็ม้วนเลย ขนมปังพี่น้อง
เพราะว่ามันน้ำมันอยู่นี่มัน
อันใด
ว่าประเทศว่าข้าวอยู่ นี่ไง รูปลงข้าวเดียวเนาะเต็มเนาะ
นี่ครับพอครับ ถ้าไปหลายมันก็ออกคือเก่า
ใช่ลูกหน่อยป่ะลูกไง
บ่รู้เด้
เขาไปถามเขาป่ะ
บ่แล้ว
ไปได้ป่ะเนี่ย
การก็สิได้ไปเลยแล้วกันไฟว่าโชว์อยู่ย่างตลาดผมกับบ่ไป กันไฟโชว์อยู่ย่างตลาดนี่จังใดก็ต้องไปตัวพอไปขอนแก่นน่ะ มาดูครับ ใส่ไปลงวันจันทร์นะครับท่านผู้ชมเนี่ยขึ้นวันเสาร์ครับ เข้าไปแล้วครับ โอ้ยเจ้าว่าปั้นอันนี้ขึ้นไปโอ้มันเอาขึ้นสูงไปแล้วเลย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  เลยเลยเลย อีก อีก ครับตัวนี้จะลั่นเข้าพอดีนะครับ นี่จะลั่นเข้าไปพอดี เรียบร้อยครับจะไปชั่งรถนะครับต่อไป นี่เดี๋ยวมันซ้ำกระจกค่อย
เกือบโตมาแล้ว
บัวครับผมว่างามปานนั้นหรอก ผมมีกล้องหน้ารถพร้อมของเราสองตัว ผมเคยซื้อมาใส่แล้วครับมันบ่ชัด ตอนเช้าครับทำงานนะครับหน้าที่ใครหน้าที่มันครับก็ รับผิดชอบของใครของมันนะครับก็ นี่แหละครับชีวิตรถล่องนะครับท่านผู้ชม แต่ดีหน่อยคือรถจะอยู่กับบ้านนะครับของพวกผมเนาะอย่างของพี่หมอกก็มาจอดนี่แกก็เข้าบ้านนะครับ ถึงเวลาก็มาใส่ก็ ล่องนะครับ หรือไม่ก็ใส่แล้วเมียบ้านไว้นี่ กลับบ้านบ่
ไง
ไปเลยวะเนี่ย
เพราะว่ามันรู้
ว่าย่านรถติดบ่
จอด
โอ้ เป็นหางพนัด
ตั้งคือบ่ใส่บนระเบิดเลยเรือก็มีอยู่
เราบ่ให้
ต้องวันพุธไหม
เราบ่วางได้ไหม บระบือออกได้ถึง
ออกไปนี่แหละเพราะวันพุธพฤหัส
โอ้ให้ผมลงวันจันทร์กันเลยดอก ให้ผมไปอยู่ไกลเลยพี่ เงินแห่งว่ามีใส่อยู่อะ แล้วก็มาต่อสายลมครับ ถ้าเก่ามาแล้วตัวที่ดึงสลักต้องเราต้องไปเช็คก่อนนะครับ อย่างของผมเนี่ยมันบ่ค่อยดีดขึ้นนะ เอาพนัดรุ่นนี้ได้งัดขึ้นบ่
บ่เฮ็ดเอาเอง มันนั่น
มันหลวมเลยหมุนเขาอีก มันเลยอยู่ทานั่น แจ๋วของใหม่ครับ เปิดก๊อก เอาแสดงว่าบ่ได้ดึงเบรกมือบ่ดิ บ่ได้ดึงเบรกมือดิ
คือเราไป ตัวบ่เป็น
บ่ ของผมมันดึงเบรกมือไว้บ่ติงนี่ห่าง
ก็จะเป็น สองข้อนี้มันเป็นล็อกสองชั้น เนี่ยปล่อยลงไป เนี่ยมันถอดหางที่ล็อกเลยก็เลย
เนี่ยตัวเนี่ย มันสองชั้นเบิดเลยดินี่
ว่า สองชั้นเดียว เราเนี่ยถอดหางออก
โอ้ของผมล็อกล้อเดียว
ก็แต่ว่าอันนี้คือว่าล็อกล้อ
เอาคือดีเดี๋ยววะ ไปช่างรถครับ นี่ไปแล้วครับพี่หมอก เบอร์19ครับคันสุดท้ายนะครับ ของทีมด้วยกัน เบอร์18ก็เป็นของเสียนุครับ หางรุ่นใหม่ครับท่านผู้ชม ไปแล้วครับเดี๋ยวเรามาชมกันตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวก็รอช่างเข้ามานะครับไปกันเลยครับ นี่ครับท่านผู้ชมมาแล้วครับ ช่างมาแล้วนะครับตอนนี้นะครับของผมก็ช่างแล้วพี่หมอกไปแล้วนะครับ ตามมนตรีก็มาแล้วนะครับแล้วก็จะเป็นเสียแมนตามมานะครับมาดู ตามมนตรีถอยเข้าครับ <laughs> นี่ครับ ถอยแยงซ้ายครับ เอ้ยถอยแทงขวาครับ เว้าผิด <laughs> ตามมาติดๆก็จะเป็นเสียแมนนะครับแล้วก็จะเป็นพี่หมอกนะครับ เลยเลยเลย ถอยดันเอลนะครับท่านผู้ชมสังเกตที่บังเกอร์กับถังก๊าซนะครับจะไปคนละทางนะ เห็นไหม นะครับตามเลยมาเย่ ไปหลายโพด ไปหลายโพดได้โยกแล้ว เลยเลยพุ่นครับมาหลายคันเลยครับท่านผู้ชม เลยเลยเลย นี่ก็จะเป็นของเสียแมนครับ อ๋อไฟไหม นี่ก็จะเป็นค่ายลุงชัยกิจครับของพี่ช้างครับ <laughs> เอ๊ะยังเห็นยังวะ สั่งไปเนาะนี่ นี่ครับเสียแมนถอยแล้วครับ นู่นครับพี่หมอกก็มาแล้วครับ คันนี้ remap นะครับท่านผู้ชม โอ้ตัวอุ้มล้มมาอยู่เดี๋ยวเหรอ เลยเลยถอยเลย
ได้วะ
ใส่ได้ใส่ได้ถอยรถแล้วไปขึ้นอยู่ไว้นี่แหละ ผู้ใดคิวแรก
คิวแรกกับผู้ดีกันหัวสีชมพู
อ๋อไอ้หมอกจอดผู้ใดหมอกกับไว้นี่แหละ โอ้ย ไงกุ๊บ <laughs> นี่ครับมาดูพี่หมอกถอยเลยครับ โอ้โห ต
อยากดังเขี้ยวๆนี่ไหม
คิวแรกคนอื่นแล้วเนี่ยพ่อ <laughs> แต่ว่าก็ดูยากเสีย <laughs> ขึ้นนี่ไปใส่
ไปใส่ ไปใส่ได้ให้นอนเฝ้ารถได้
แน่นวะ
เขาไปกันมาบุละสองรอบสามรอบแล้วจะคอยกันนอนเฝ้ารถที่บางหน้าอยู่
ดึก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 กวนบ่ละกวนบ่นี่ พ่อใหญ่พ่อใหญ่ไอ้พ่อ หมานอดแล้วก็พ่อใหญ่บ่แล้วก็ไอ้หมอกแต่แนวผมต่อลุงใช้กิจตอนนี้ไหม ครับดันครับ
กล้าละ
บ่แล้วบ่ได้ เราบ่ได้ล้างแล้วว่าฝนตกใส่คืนนี่
ว่าจะคอมเมนต์ไปยังไง
แล้วว่าฝนตกใส่ซื่อ
ตกใจมันไม่เหลี่ยม ว่าจะคอมเมนต์ไปเยอะ
ขนาดคัดออกนะขาวกันเลยวะ ของผมออกเลี้ยงๆเลยล่ะ อ๋อก็หลายปีแล้วนะ
เอาแล้วมาขัดเกี่ยวของมันเลย เอา
นี่ครับ ก็ จบลงไปนะครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้ <laughs> เป็นไงว่ากวน นะครับก็คลิปนี้ก็จบลงไปนะครับ เป็นตอนเช้าๆนะครับท่านผู้ชมก็เป็นการเตรียมรถเตรียมลาไว้นะครับก็ มี1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 คันนะครับที่มองเห็นนะ90กับเต็มพร้อมครับ ของโรงงานนะครับ10พ่วง นะครับตอนนี้ ก็มาครบหมดแล้วครับ ก็เดี๋ยวเรามารอติดตามกันตอนต่อไปว่าจะได้ขึ้นยังไงเป็นไปยังไงมายังไงนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ